วันนี้มาแจก trick ผิวสวย double ที่น้ำทำเองได้ง่ายๆที่บ้านทุกคนก็ทำได้ค่ะ ด้วยเครื่องเดียวให้ผิวสวยใสไร้ขนกังวลใจ หน้าใสไร้รอยสิวรอยดำรอยแดงเหมือนยกคลินิกมาไว้ที่บ้านเลยค่ะ
เครื่องนี้เลยที่น้ำใช้ ด้านในมีอุปกรณ์มาให้ครบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยเอาอยู่มากๆค่ะ คือเครื่องนี้มีแล้วชีวิตดีขึ้นมากสบายมากๆ จากเป็นคนที่เคยมีปัญหาขนเยอะ ใส่เสื้อผ้าที่โชว์ก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยเรื่องขน ยิ่งใต้วงแขนคือต้องดูแลนิดนึงเลยค่ะ เป็นผู้หญิงแบบเรา มีหนังไก่ขนคุด คือไม่โอเคเลย เครื่องนี้ช่วยเลเซอร์ไม่ให้หมองคล้ำ กระชับรูขุมขน แล้วโหมดนี้คือชนะใจสุดๆเลยค่ะ คือโหมดความเย็น
ใช้สำหรับใบหน้าได้ลดรอยดำรอยแดงจากสิว ความรู้สึกตอนที่ใช้คือเย็นสบายมากจริงๆ ไม่เจ็บไม่แสบ ตรงไรขนก็ใช้ได้ กระตุ้นเซลล์ผิว และขนบิกินี่สาวๆ คนไหนที่อายทำเองได้เลยค่ะ มีระบบ smart sensor ยิงตรงจุดตรงรากตรงขนอย่างแม่นยำ ใช้ไปเลยเป็น สิบ ปีเพราะมีถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อต ทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับเครื่องเลเซอร์กำจัดขน Peony ตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ สะดวกสบายมากๆเครื่องเดียวนะคะ สวย double เลย ไปลองกันค่ะ ผิวสวยดูมีออร่าขึ้นทันทีค่ะ